สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วค่ะ ช่องแก้วพารวยนะคะคำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำเพื่อความบันเทิงเหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปนะคะ รับชมไม่สนับสนุนการ พนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ รอบที่ผ่านมาสำหรับดาว VIP นะคะ ได้อย่างหลับน้อง นะคะ ได้บนล่าง นะคะเน้นๆด้วยนะคะ เน้นด้วยนะคะ วันนี้หนูบอกไว้เลยนะคะ ว่าวัดใจมากๆนะคะ วัดใจแบบมากๆเลยนะคะ ทุกคนบอกไว้เลยนะคะ วัดใจมากๆนะคะ สำหรับดาว VIP นะ ไป3415นี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มี07นะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่เขา ชอบวินเนาะวิน6วินได้วิน3ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูมีให้6ตัวไงเขาแบบไปวิน ซื้อ3ตัวอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนหรือจะนี่ก็ได้ นะคะ ร้อน นี่120สักหางหนึ่งนะทุกคน130 120เนี่ย มันมีเหตุผลที่มีที่มาที่ไป ง่วงนอนแล้ว หนูจะเน้นให้ตรงนี้นะคะ เจาะ34ให้นะ เจาะ3415ให้นะทุกคน32อันเนี้ยสำหรับคนวิน3ตัวนะเขาจะวิน2ตัวก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ 51 54 58 51เป็นตัวเด่นนะทุกคนหนูก็เลยไม่ได้ใส่ให้นะ ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ลก็มี4ตัวแต่เติม0077นะคะ ตัวเด่นก็คือ1กับ5นั่นเองนะคะ1กับ5ก็นี่ไง10 14 17นี่10 14 17 51 54แล้วก็เจอก็58เห็นไหม คน อยู่ในนี้หมดแล้วนะอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะสำหรับตัวเด่นนะ ขาดแค่21โอ้ห้องนอนขาดแค่21 25 28นั่นเอง <laughs> มันเยอะเกินไปไม่เอามันไม่ดีมีแค่หุ้นเดียวเราจะทำแบบเฟอร์ฟาอะไรไม่ได้นะทุกคนไปตามนี้แหละค่ะมาคือมานะคะวันนี้นะคะแบบวัดใจมากๆนะคะทุกคนหนูต้องบอกก่อนนะดาววัดใจมากๆนะคะตัวเด่นก็10 14 17 51 54 58นะคะ นะคะ เน้นอะไรดี เราจะเน้นหรือว่าเม็ดเดียวเราทำไม่เป็นเราเขียนว่าเน้นแล้วกันนะคะ นี่แหละนะคะคือเน้นนะทุกคน เน้นเท่านี้พอ ปากกาสีแดงๆก็เน้นนะทุกคนนะปักขีดเส้นใต้ไว้นะคะ นี่นะคือเน้นนะ ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละค่ะ 33 44 11 55 00 77 นะทุกคน เลยนะประมาณนี้นะฮะ เน้นเท่านี้พอค่ะ ประมาณนี้ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ วัดใจมากๆนะวันนี้ เพราะว่าเธอมาแบบยาวนานเหมือนกันนะสำหรับดาว VIP นะ แนวทางของเราอ่ะเราจะบอกว่าวัดใจตลอดเลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะคะว่าแนวทางของเราเนี่ยจะมาอะไรบ้างนะคะทุกคนเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะคะว่าแนวทางของเราเนี่ยจะมาหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะแต่ก็เป็นแค่เพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะสำหรับ หุ้นทุกหุ้นที่เราให้นะคะทุกคนจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นบอ ที่จริงเราอยากให้ อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันไม่ดีมันเยอะแล้วเนี่ย เยอะนะเยอะนะ นะฮะนะ ว่าใจไปก็ไป3 4เลยค่ะ32 36 39 40 43 47นะคะประมาณนี้ถ้าจะเบิ้ลก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะขอให้โชคดีมีตังค่ะ